วันนี้ก็จะพามาชมสวนสับปะรดสี ในช่วง ฤดูร้อน แต่ปีนี้แปลกมาก ฝนตกตลอดเลยในช่วงเดือนเมษา จึงทำให้สับปะรดสีนั้น ไม่ค่อยได้โดนแดด จึงทำให้สีนั้นจางลงไป และ เปลี่ยนสี เป็นสีเขียวจากสีแจ่มๆก็เลยพามาชม ส่วนหนึ่งของสวนสับปะรดสี ที่ แม่เปิล นะครับ ก็เป็นบรรยากาศ หลังฝนตก นะครับแต่ว่า เมื่อได้รับน้ำฝนต้นสับปะรดสีนั้นรู้สึก สดชื่นมีชีวิตชีวา ดูแล้วได้รับออกซิเจนจากฝนตก นะครับทำให้ ต้นไม้นั้นสดชื่นมาอีกครั้งหนึ่ง ก็ใครที่รักต้นสับปะรดสีนั้นก็ดูแลนะครับ ในเรื่องของความชื้น หรือโรคต่างๆเป็นเชื้อรา นะครับจะเกิดขึ้นได้ง่าย นะครับที่ลำต้น ก็ฝาก ไว้ชมเพียงเท่านี้ ค่อยพบกันใหม่นะครับ